สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เมนูแมวจะพามาทำปลา วันนี้เราได้ปลาตัวนี้เลย วัดสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแหมไม่ต้องลงเลยน้องหัวยาวถึงมานะ ฮิฮิฮิเดี๋ยวเปื้อนแหมขึ้นมาเลยขึ้นมาวัดไม่ลงนะ แดะแดะผูกเชือกไว้กระถาง เที่ยวเที่ยวเที่ยวมันเปื้อนมานะ ขึ้นมา ดูดูดู นี่ค่ะปลา ปลาอะไรเอ่ยรอบนี้ ปลายี่สกจะปลายี่สก นี่คือลักษณะปลายี่สกนะคะ เขาพลิกให้ดูยกให้ดู นี่ ปลายี่สก ดูหน้าเขาหน่อย หน้าเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ ปากทู่ๆปากเขาเหมือนอะไร เฮ้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย มาเดี๋ยวเราจะมาลาบปลากันเลยนะคะ เราทำง่ายๆเนาะ เรากินสุกค่ะนี่นะคะ เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ ใส่น้ำ ไปนิดๆเราจะคั่วปลากันนะคะ ให้สุก เราต้องกินสุกค่ะมันจะมีเนาะ เคแน่ตามนั้นกินปลาดิบไม่ดีนะคะ เอาให้เอาให้สุกก็ดีที่สุด รู้ว่าอาจอาจจะอร่อยแต่เพื่อสุขภาพ นี่ค่ะเราก็ใส่เนื้อปลา ยี่สก ที่เราสับเนาะ ใส่มาแล้วก็สับ รวนเลย รวนเลยรวนเลย ให้น้ำคลุกคลิก น้ำน้อยไปก็เติม นี่นะเดี๋ยวปลาเขาก็จะออกน้ำมาอีกเนาะเนื้อน้ำปลามันจะหวาน บางที่เขาจะแบบบีบปลา บีบมะนาว บีบพริกเนาะ มันสุก อันนี้เรากินรวนลาบสุกนะคะ โอเค ทิ้งไว้นิดนึง สุกแล้ว สุกแล้ว ปลาน้ำจืดเนาะ มันก็จะ กิน อาหารตามดินตามอะไรงี้ ผักผลไม้ อาจจะมีพยาธิใบไม้ พยาธิตัวตืด พยาธิเส้นด้าย พยาธิปากขอ เออเออ เราก็รวนๆให้เขาสุก จะมีก้าง <laughs> อันนี้หลุดรอดมาก็ลูดเลย โอเค สุกแล้วพอแล้วค่ะ ต่อไปก็คือการปรุง ปรุงนะคะ นี่เลย เราก็จะใส่ข้าวคั่ว เก็บกัน โรยไปเลยข้าวคั่วเรา ชอบ มันๆก็ใส่เยอะ เดี๋ยวมัน <laughs> หอมเลยพอเจอ น้ำร้อนๆเนาะ ข้าวคั่ว พริกป่นค่ะ เราใช้พริกป่นที่ เขาทอด คั่วมาเนาะ ก็จะยิ่งหอม จะน้อยนิดนึง แล้วเราก็ใส่พริกป่น ที่เราซื้อยายนะ เขาคั่วเองตามบ้าน โรยไปหน่อย อืม ตามด้วยหอมแดง ผักชีใบเลื่อย เก็บข้างบ้านนะคะ ผักชีใบเลื่อย เราขึ้นเต็มเลย หลังน้ำลดเนาะ เม็ดเขาก็เลยแตก ใส่ให้หอมไปเลย น้ำตาลนิดหน่อย เอาแค่นิดหน่อยพอนะคะ ไม่ชอบกินหวานมาก ตัด ตัดนิดนึง ผงปรุงรสนิดนึง นิดเดียวพอ น้ำปลา อืม อืม สักสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ มะนาว มะนาวลูกใหญ่นะ ใช้ลูกใหญ่ครึ่งลูก เพราะว่าเปลือกเนื้อปลาเราไม่ได้เยอะ ชอบกินเปรี้ยวเผ็ด เค็มนิดๆ <laughs> มะนาวลูกใหญ่น้ำเยอะ อันนี้มะนาวเมื่อกี้บีบใส่อันนี้ไปหน่อยนะคะ น้ำจิ้มปลา น้ำจิ้มแจ่วปลา อืม ลองสิลองคนก่อน ตักเม็ดออกมา <laughs> แกะเม็ดไม่หมด ลองดูลองดูลองดู คนเลย ง่ายๆลาบกินเองที่บ้านก็ได้ ปลากระป๋องลาบทูน่าก็ได้นะคะแบบนี้ แค่มีข้าวคั่วพริกป่นหอมแดง มะนาวน้ำปลา ผงชูรสน้ำตาลทรายก็ได้แล้ว อืมสีสันน่ากิน ลาบปลายี่สกเราเดี๋ยวนะชิมอ่ะ อืม โอเค เปรี้ยวเผ็ด เค็มพอดีละ นี่เลยแล้วก็มีโหระพาปิดท้ายนะคะกับใบสะระแหน่ คลุกไปเลย สีสันน่ากินมาก โอเคเดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลย มาค่ะเสร็จแล้วลาบปลาเรานี่ ลาบปลายี่สกนะคะ มาชิมกันเลยเสร็จแล้วกับปลา ปลานิล ย่างเกลือเผาเกลือค่ะแห้งดี นี่ค่ะลาบปลายี่สกฝีมือเราเอง มาชิมกันเลยกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ลาบปลาก่อนเลย เรากินสุกค่ะ สีสันนี่แหละเอาเครื่องที่มีที่บ้าน นี่นะคะ อืม อืมเนื้อหวาน แล้วก็ อือหือ อร่อย อืมถั่วหวานมากถั่วกระดาษเขียวนะคะ ถั่วบ้าน ถ้าเกิดสดๆมันจะหวาน ทิ้งไว้ในตู้เย็นก็ยังหวานอยู่ อืมเองแจ่วเลย ทำเองใส่ข้าวคั่ว พริกป่นหอมแดง น้ำปลาน้ำตาลทรายมะนาวคอ หนึ่งย่างเกลือ อืม อืม จิ้มหน่อย <laughs> อืม แบบ แบบหน่อย อืม นี่ค่ะนี่นี่นี่อย่าหิวกันนะ อืม อร่อยหวาน อืม เฮ้ยค่ะ เดี๋ยวขอแซ่บๆก่อนนะ อืมแบบเอาค่ะ น้ำลายฝ่อกันนะคะ เดี๋ยวขออร่อยก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า พาไปดูอะไร <laughs> หลับ รอปลาไม่ไหว ว่า <laughs> ฮะสวัสดีสวัสดีแม่แม่หน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย <laughs> น้ำตา เอ้ย อดรนทนไม่ไหวงั้นนอนเลยหืม จับพุงไง เดี๋ยวนะ ได้กินปลาปะเนี่ยโอ้เลียปลา ได้กินมั้ย หอมมั้ย หอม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  พุงไข่ห้อยโอ้ยโอ้ยพุงไข่ห้อยโอ้ย จับพุงไงจับพุงไงจับจับ โอเคค่ะขอบคุณคลิปนี้นะคะมื้อนี้ก่อนไปแซ่บแฟบก่อนนะ เดี๋ยวหมูอ้วนก็ตามไป <laughs> สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บนะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ